ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร เป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญชะไหนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อ วัดพระศรีรัตนศาสดารามกันค่ะ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ตั้งอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นนอก ทางทิศตะวันออกของพระบรมมหาราชวัง ประชาชนทั่วไปนิยมเรียกชื่อวัดเพียงสั้นๆว่า วัดพระแก้ว วัดพระแก้วเป็นวัดที่ไม่มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษา พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น พร้อมกับพระบรมมหาราชวัง และกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นการสร้างตามอย่างวัดพระศรีสรรเพชญของกรุงศรีอยุธยา และได้อัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรมาประดิษฐาน พระราชทานนามว่า วัดพระศรีรัตนศาสดาราม สิ่งสำคัญภายในวัดพระศรีรัตนศาสดารามประกอบด้วย พระอุโบสถ ภายในประดิษฐาน พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร นครวัดจำลอง จำลองแบบจากปราสาทหินนครวัดของกัมพูชา รัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นใหม่ด้วยปูน ถัดไปคือปราสาทเทพบิดร เดิมเรียกว่าพุทธปรางปราสาท เป็นปราสาทยอดปรางจตุรมุข สร้างในสมัยรัชกาลที่ 4 ภายในประดิษฐานพระบรมรูปรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 8 อีกด้วย